ดูการแก้สมการระบบ การแก้ระบบสมการ อันนี้คือหัวข้อใหญ่นะคะ การแก้ระบบสมการ อันนี้คือหัวข้อใหญ่ของเรา หัวข้อ โทษที ครูก็มือไวจังเลย หัวข้อย่อยตรงนี้ ก็คือ การแก้สมการโดยการกำจัดตัวแปร นี่แหละ ที่หนูทำอยู่ ผิดไม่เป็นไรนะลูก ผิดก็แก้ไข ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้ อ่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างของชั่วโมงที่แล้วให้ ก็ตัวอย่างที่ 1 อันของข้อ 1 กับข้อ 2 ที่ครูให้หนูไปทำ ข้อ 1 ข้อ 1 โจทย์เขาบอกว่า แก้สมการต่อไปนี้ สมการข้อที่ 1 ก็ 2x ลบ 3y ลบ เท่ากับ 7 และ x บวก y เท่ากับ 1 เห็นโจทย์ขั้นตอนแรกก็วิธีทำ ตามข้อเลยที่โจทย์เขากำหนดมาให้ กำหนดให้ก็มี 2x ลบ 3y เท่ากับ 7 กำหนดตรงนี้เองให้เป็นสมการที่ 1 และ x บวก y เท่ากับ 1 กำหนดตรงนี้เลยให้เป็นสมการที่ 2 สังเกตทีนี้เราจะกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งในสมการ จะเป็นสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 ก็ได้ มองโจทย์ดีๆ เราคิดว่าเราจะกำจัดสมการไหน ถ้ากำจัด x จะกำจัด x ในสมการที่ 1 หรือกำจัด x ในสมการที่ 2 ถ้าจะกำจัด y จะกำจัดในสมการที่ 1 หรือกำจัดในสมการที่ 2 ดูโจทย์นะคะ ทีนี้ครูจะกำจัด x ในสมการที่ 1 เพราะเราสามารถเปลี่ยน x ในสมการที่ 2 ให้เป็นสมการที่ 1 ได้ ถูกไหม แต่เราไม่สามารถเปลี่ยน 2x ให้มากลายเป็น 1x ได้ ได้เหมือนกัน ก็โดยการหารแต่เอาที่มันง่ายที่สุดก็กำจัด x ในสมการที่ 1 โดยใช้สมการที่ 2 ในการ กำจัด ก็คือสร้างสมการใช้สมการที่ 2 ในการสร้างสมการใหม่เพื่อกำจัด x ในสมการที่ 1นำ สมการที่ 2 จะกำจัด 2x ก็ต้อง เอาจำนวนตรงกันข้าม มากำจัด ก็ต้องเอา ลบ 2 มาคูณ ลบ2คูณสมการที่2ลบ2คูณสมการที่2ก็จะได้เท่ากับ จับไปคูณกันเลย อันนี้ ลบ2คูณ x เขียนสมการใหม่ก็ให้สีเขียวแล้วกัน ลบ2คูณ x ก็จะได้เท่ากับลบ 2x ลบ2บวกกับลบ2คูณ y ก็จะได้เท่ากับ ลบ 2y เท่ากับ ลบ2คูณ1จะได้เท่ากับลบ2เปลี่ยนสมการใหม่เครื่องหมายเห็นไหมเครื่องหมายชนกันอยู่เปลี่ยนเป็นลบเพราะฉะนั้นสมการใหม่จะได้เท่ากับลบ 2x ลบ 2y เท่ากับ ลบ 2เป็นสมการที่ 3พอได้สมการที่3แล้ว เมื่อกี้บอกแล้วเราสร้างสมการใหม่มาเพื่อกำจัด สมการเดิม เพื่อกำจัดสมการที่1เพราะฉะนั้น เราก็เอา สมการที่1กับสมการที่3มา บวกกัน นำ สมการที่1บวก สมการที่3จะได้ สมการที่1ของเราก็คือ 2x ถูกไหมลูกมันก็จะได้เท่ากับ 2x บวก ลบ 2x กับสมการที่3แล้วก็ ลบ 3y บวกกับ ลบ 2y เท่ากับ 7 บวกกับลบ 2เครื่องหมายต่างกันเปลี่ยนก็จะตัดออกก็เป็น 0 เพราะฉะนั้นซ้ายมือก็จะเหลือลบ 3y เปลี่ยนเครื่องหมาย ก็จะกลายเป็นลบ 3y ลบ 2y จะเท่ากับ 7 บวกลบ 2 เครื่องหมายต่างกันนำมาลบกัน ก็จะกลายเป็น 5ตัวแปรเหมือนกันบวกลบสัมประสิทธิ์ได้เลย ก็จะได้เท่ากับลบ 3y ลบ 3y ลบ 2y เครื่องหมายเหมือนกันนำมาบวกกันได้ 5 คำตอบหน้าตรงจำนวนที่มากเป็นลบ 5y จะเท่ากับ 5 y เดียวย้าย 5 จากคูณมาหารจำนวนเหมือนกันหารกันคำตอบเป็น 1 อย่าลืมติดลบด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้สมการนี้กำจัดตัวแปร x แล้วมีค่า y เท่ากับลบ 1 เหลือค่าใดที่เรายังไม่ได้ก็คือค่า x ดังนั้นก็เอาค่า x มาแทนค่า y เท่ากับ ตามโจทย์เลย y เท่ากับโทษทีเปลี่ยนสีให้ได้ชัด y เท่ากับลบ 1 ในสมการไหน สมการไหนก็ได้ 1 กับ 2 เอาที่เราถนัดเลย จะเป็นสมการที่ 1 ก็ได้ จะแทนในสมการ 2x ลบ y เท่ากับ 7 หรือจะแทนในสมการ x บวก y เท่ากับ 1 ก็ได้ อันนี้ครูจะแทนในสมการที่ 2 เพราะมันง่ายแทนในสมการที่ 2 แทน y เท่ากับลบ 1 ในสมการที่ 2 สมการที่ 2 ก็คืออะไร x บวก y เท่ากับ 1หนูก็แทนเลยก็จะได้เท่ากับ x บวก y เปลี่ยน y ตรงนี้ให้เป็นลบ 1เห็นไหม เปลี่ยน y ให้เป็นลบ 1 เท่ากับ 1 x เดียวจะเท่ากับ y ค่า y ตรงนี้จากลบ 1 ลบย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นบวก ดังนั้นค่า x ในข้อนี้จะเท่ากับ 2 ดังนั้นคำตอบของสมการข้อนี้ ดังนั้นคำตอบของสมการคือ x เท่ากับลบ 1 และ y เท่ากับ 2 ไอ้โทษที ครูเบลออีกแล้ว x เท่ากับ 2 และ y เท่ากับลบ 1 ใส่ถูกนะลูก ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y ครูสับสนละ ข้อ 2 ข้อ 1 ก็ประมาณนี้ ข้อ 2 ข้อ 2 โจทย์ข้อ 2 ว่า 5x ถูกไหม 5x บวก y เท่ากับ 15 และ x ลบ 2y เท่ากับลบ 8 นะ เหมือนเดิม วิธีทำก็กำหนดให้ขึ้นมาตอนแรกก็กำหนดให้เลยว่าโจทย์ให้อะไรมาก็ 5x บวก y เท่ากับ 15 ให้เป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 ก็ x ลบ 2y เท่ากับลบ 8 ก็ให้เป็นสมการที่ 2 จะกำจัดตัวแปรไหนออกไป เหมือนเดิม เหมือนข้อเมื่อกี้ จะกำจัด 5x ออกไป หรือกำจัดลบ 2y แล้วแต่เรา ง่ายๆ กำจัด 5x ก็เหมือนกับเมื่อกี้ก็เอา นำสมการที่ 2 จะกำจัด 5x ก็เอาลบ 5 มาคูณ เมื่อกี้กำจัดอะไร กำจัด 2x ก็เอาลบ 2 มาคูณ ถูกไหม อันนี้กำจัด 5 กำจัด 5x ก็ต้องเอาลบ 5 มาคูณ คูณด้วยลบ 5 คูณด้วยลบ 5 ตามโจทย์เลย เอาลบ 5 มาคูณ ก็จะได้เท่ากับ ลบ 5 คูณ x ก็ได้ลบ 5x ลบกับลบ 5 คูณ 2 ก็จะกลายเป็น 10y โทษที ลบ 5x ก็จะกลายเป็นบวก 10y จะเท่ากับ 8 5 8 คูณ 5 ก็ 8 5 40 ลบคูณลบได้บวก เป็นสมการที่ 3 เหมือนเดิมเลย ได้สมการที่ 3 แล้วเอา 2 สมการก็คือสมการที่ 1 หรือสมการไหนก็ได้อะ เราจะกำจัดสมการที่ 1 เราก็เอาสมการที่ 1 มา จะกำจัดออก เครื่องหมายต่างกันก็เอามาบวก ก็นำสมการที่ 1 บวกสมการที่ 3 สมการที่ 1 บวกสมการที่ 3 ก็จะได้ ทางนี้แล้วกัน จะได้ ตรงนี้ดีกว่า จะได้สมการที่ 1 บวกกับสมการที่ 3 ก็ 5x บวกกับลบ 5x บวก y บวกกับ 10y เท่ากับ 15 บวก 40 ถัดมา เปลี่ยนเป็นลบ 5x หาย ก็จะเหลือแค่ y เดียวบวกกับ 10 เท่ากับ 55 ย้ายข้าง 10 จาก โทษที 10 บวกกันก่อนได้ 11 y ถูกไหม หน้า y ตัวแรกมีค่าเท่ากับ 1 บวกกับ 10 เป็น 11 อันนี้ก็จะกลายเป็น 55 y เดียว จากคูณย้ายไป หาร เพราะฉะนั้น y เดียวจะเท่ากับ 11 5 55 ได้หรือยัง ได้ 1 ตัวแปรแล้วก็คือตัวแปร y พอได้ตัวแปร y ปุ๊บก็ให้นำอะไร นำแทนค่า โทษที แทนค่า y เท่ากับ 5 ในสมการ หนูจะแทนค่าในสมการไหนก็ได้ สมการที่ 1 ก็ได้ หรือสมการที่ 2 ก็ได้ ของครูก็จะแทน อาจจะแทนในสมการที่ 1 ก็ได้ แทนในสมการที่ 1 สมการที่ 1 ของเราก็คืออะไร 5x บวก y เท่ากับ 15 ถูกไหม แทนในสมการที่ 1 ก็จะได้เท่ากับ แทนค่า ได้เท่ากับ 5x บวก เปลี่ยน y จาก y เป็น 5 เท่ากับ 15 5x ย้าย 5 จากบวกเป็นลบ x เดียวเท่ากับ 10 5x เท่ากับ 10 แล้วก็ x เดียวเท่ากับ 10 ส่วนด้วย 5 ตอบ x เดียวมีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้นคำตอบของสมการ คือ ค่า x เท่ากับ 2 และ y เท่ากับ 5 แบบนี้ อันนี้คือข้อ 1 กับข้อ 2 ทีนี้ตัวอย่างเพิ่มเติม เพิ่มเติม ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ สีแดงแล้วกัน เน้นๆให้กันหน่อย ตัวอย่างเพิ่มเติม ตัวอย่างเพิ่มเติม ยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อ เดี๋ยวครูหาแป๊บนึง ตัวไหนดีนะ อ่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติม อันนี้ข้อนี้ 3x ลบ 2y เท่ากับลบ 7 และ 10 ลบ 12x บวก 8y เท่ากับ 2 วิธีทำ อันนี้ตัวอย่างเพิ่มเติมให้นะคะ อีกหนึ่งกรณี ก็กำหนดให้เหมือนกันค่ะ กำหนดให้ขั้นตอนแรก 3x ลบ 2y เท่ากับลบ 7 กำหนดให้เป็นสมการที่ 1 และลบ 12x บวก 8y เท่ากับ 2 กำหนดให้เป็นสมการที่ 2 หาค่า หาแก้สมการโดยการกำจัดตัวแปร ทีนี้ก็สังเกตดูลูก เราจะกำจัดตัวแปรไหน เราจะกำจัดตัวแปร x เราก็ดูตัวแปร x อันไหนค่ามาก ค่ามากก็ไม่ใช่ อันไหนเป็นจำนวนที่เยอะก็ลบ 12 ถูกไหม ก็ต้องเปลี่ยนจาก 3 เป็นลบ 12 แล้วก็ถ้าจะกำจัด y ก็ต้องเปลี่ยนจากลบ 2 ให้เป็น 8 อ่ะ เน้นกำจัดตัวแรกดีกว่า กำจัด x ก็นำสมการที่ 1 นำสมการที่ 1 จะทำ 3 ให้เป็น 12 ทำ 3 ให้เป็นจำนวนตรงข้ามกับลบ 12 ก็ต้องทำ 3 ให้เป็น 12 ดังนั้นก็ต้องคูณด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ จับคูณกันเลยค่ะ 2 สมการนี้ ไอ้ 2 ตัวนี้ จับ 4 คูณสมการที่ 1 ก็จะได้เท่ากับ เกิดสมการใหม่ 4 คูณ 3 ได้ 12x 4 คูณลบ 2y ก็จะได้เท่ากับลบ 8y เท่ากับ 4 คูณลบ 7 4 7 28 4 7 28 เท่ากับลบ 28 ได้สมการที่ 3 พอได้สมการที่ 3 แล้ว เหมือนเดิม ทำยังไงลูก ก็ต้องหาค่าตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง ถูกไหม หาค่าของตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง โดยการนำสมการที่เราจะกำจัดเมื่อกี้ ก็คือสมการที่ 2 ที่เราจะกำจัด เราจะกำจัดสมการที่ 2 แล้วเราใช้สมการที่ 1 เพื่อหาสมการใหม่ ถูกไหม ก็ต้องเอาสมการที่ 2 กับสมการใหม่ ต่างกันก็เอามาบวกกัน ก็จะได้นำสมการที่ 1 บวกกับ โทษที โทษที นำสมการที่ 2 บวกกับ สมการที่ 3 บวกกับสมการที่ 3 ก็จะได้เท่ากับ สมการแรก สมการที่ 2 บวกกับสมการที่ 3 ก็จะได้เท่ากับ 10 ลบ 12x ครูเปลี่ยนสีให้ดีกว่า 12x เป็นลบ 12x บวกกับ 12x บวก 8y บวกด้วยลบ 8y จะเท่ากับ 2 บวกกับลบ 28 ดูโจทย์ ลบ 12x บวก 12 ก็หมดไป ตรงนี้เปลี่ยนเป็นลบ ก็ลบ 8 8y ลบกับ 8y ก็หมดไป มีค่าเท่ากับ เพราะฉะนั้นซ้ายมือเราจะมีค่าเท่ากับ 0 ขวามือ 2 จำนวนน้อยลบจำนวนมากติดลบ 26 ดังนั้นข้อนี้ ตัวแปรถูกกำจัดทิ้งทั้งสองตัว เพราะฉะนั้นคำตอบสามารถตอบได้เลย แต่เวลาตอบ ต้องบอกด้วยว่า 0 เท่ากับ 26 ซึ่งเป็นสมการที่ไม่เป็นจริง ต้องเขียนต่อด้วยว่าเป็น ซึ่งเป็นสมการที่ไม่เป็นจริง เวลาตอบก็ สมการ แสดงว่า ไม่สามารถหาค่า x และค่า y ที่ทำให้สมการทั้งสองเป็นจริง ที่ทำให้สมการทั้งสองเป็นจริง ดังนั้น ระบบสมการไม่มีคำตอบ ข้อนี้ก็จะแค่นี้เดี๋ยวครูเน้นให้ ระบบสมการนี้จะไม่มีคำตอบ เมื่อไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนแก้สมการแล้ว แล้วข้างหนึ่งเป็น 0 ก็คือหาค่า x ค่า y ไม่ได้ แสดงว่าสมการนั้นเป็นสมการที่ไม่เป็นจริง และคำตอบที่ได้ก็คือ ระบบสมการนั้นไม่มีคำตอบ อันนี้เป็นตัวอย่างเพิ่มเติม 1 ข้อนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้แค่นี้แล้วก็แบบฝึกหัดใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ ชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่ค่ะนักเรียน บ๊ายบาย ทุกคนไม่เข้าใจก็ทักแชทมาถามได้เลยนะคะ